สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ NIGHT TRAIN TH นะฮะ ก็Pixel Project Pixel Gun 3D ก็ผ่านมา1ปีแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปไกลขนาดไหนก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการเล่นเกม Pixel Gun 3D นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่น ในโหมดออนไลน์นะครับ ผมขอไป ใน clan ก่อนนะครับ ตอนนี้ rank ผมอยู่นั่นก็คือ General นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ดูyour rank point นะครับก็ 118,501 นะครับ คาดว่า rank ต่อไปนี่คือ rank สุดนะเนี่ย ก็ มันก็ rank มีเท่ามันก็มี rank มีเท่าไหร่ฮะ นะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 6 5 6เมาไปหน่อยเนาะ7 8 9 10 แล้วก็11นะครับ มันก็มี แค่นี้นะฮะอนาคตอาจจะมีก็ได้นะฮะอนาคตต้อง มีแรงใหม่นะครับผม ฮะ ก็ NIGHT TRAIN TH ครับก็เป็น แบบว่าดูดีกว่าเวอร์ชันที่แล้วนะฮะ skin เนี้ย ผมลืมไปนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นชายแล้วนะครับ หลังจากเล่นเป็นผู้หญิงมา1ปีแล้วนะครับผม ครับเพื่อนก็ผมลบไปหมดเลยนะครับ คะแนน Survival ก็ยังเท่าเดิมนะครับ ทุกคนอาจจะได้เห็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ rank General นะครับผม แล้วพี่ส้มเกมเมอร์ iOS เนี่ยก็ค่อนข้างโหดเลยนะ มาอัปเดตหน่อยนะครับ ก็ มีปืน แล้วก็ปืนนี่ครับผมอันนี้ไฮไลท์เลย นี่ครับ ลูกซองแบบว่ามันปืนหายากนะ ดู ผมกดให้ยิงดูนะ มันก็นี่ก็กดติดละ นี่ครับ ผมเก็บอาวุธเนี่ยเยอะเลยนะครับ มีปืนนี่นั่นนะครับ เนี่ย ก็ เก็บไว้นะครับไว้ใช้อนาคตนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ ดูนะครับ ผมก็ ผ่านมาปีหนึ่งนะครับ ก็ กำลังจะเปลี่ยนไปในอนาคตนะ ฮะ แล้วก็มีอาวุธเยอะแยะครับผมก็เก็บไว้นะครับ ส่วน เกราะเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดนะฮะอันนี้ ผมไปเล่น มันก็ได้ <laughs> จำไม่ได้แล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับผม อันนี้มีฟักทองอันนี้หน้ากากฟักทองนะครับผม อันนี้ วันฮาโลวีนก็จะมานะครับไฮไลท์เลยอันนี้ สกรีนผมเหลือ2ตัว ส่วนทั้งหมดเนี่ยนี้ผมลบไปหมดแล้วนะครับ ยังไงอ่ะมันไม่ดูเรื่องเพศมากกว่า <laughs> แล้วก็ นี่ครับผม ท่านสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนจากรูปหัวใจเป็นรางไปแล้วนะครับเพื่อสื่อถึงว่าช่องผมเนี่ยเป็นรถไฟหลักเลยนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมสี มันเหมือนกลางคืนหรือดวงดาวอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ปีกเนี่ยโอ้โหเท่มากนะครับบอกไว้เลย gadget ก็ ยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเลยนะครับ นี่ฮะ พวกเนี้ย แล้วก็เหรียญเนี่ยโหผมเยอะมากนะผมเปิดกล่องนะครับไม่ใช่อะไรแล้วก็นี่ครับผม นี่ฮะ ก็จะมี พวกนี้นะ อันนี้ชื่อนี้ผมจะขอไว้อีกทีแล้วกันนะครับ อัปเดตในปีพุทธศักราช 2565 นะครับก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับ gameplay ของ NIGHT TRAIN TH นะครับวันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ อันนี้ก็ Royal เนาะ มันก็จะมีที่ผมใช้อยู่ก็คือปีกนะครับเป็นสีฟ้า นี่ก็สีฟ้าครับผมเนี่ย Ice Shovel นะครับ เหลือนี้ Snow นะครับ ก็คือหิมะนั่นแหละอันนี้ ส่วนนี้ก็ โอ้ ก็ผมเก็บมาเยอะมากนะฮะ นี่ครับโอ้เล่นไปปีหนึ่งก็ เริ่มจะติดใจนะครับส่วนสัตว์ก็พวกนี้ครับผมก็ไปหาเพิ่มมาไม่เยอะเลยมันยังไม่ครบนะฮะมันมีขาดอยู่บางตัวนะฮะ ก็จะมีทั้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้เลยได้ยากมากนะฮะบอกไว้เลย ส่วนคราฟนะครับก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกำลังหาอาวุธอยู่ เสียงเครื่องบินมาอีกแล้วผมรำคาญจริงฮะ ส่วนเซตนะครับ รำคาญอ่ะ เดี๋ยวมันคันครับ มันมีพวกเนี่ย ฮะ นี่ครับ ผมก็เก็บไปเยอะมาก นี่ครับ เนี่ยเก็บมาเยอะเลยนะครับส่วนมอนดูนก็ มีเยอะมหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกระเบิดอะไรก็ตามนะครับ ผมก็เก็บไว้นะ เอาไว้อัปเกรดในอนาคตครับผม ส่วน ใน clan ของผมนะครับ ก็อาวุธ clan gadget clan นี่แหละ ผมก็ไป เก็บมา ส่วนนี้คือ อันนี้อย่าไปสนนะอันนี้คือเราซื้อเกาะได้ครับผม นี่ครับ อันนี้ครบแล้วนะครับ ส่วนอาวุธก็ครบนะครับ คนใน clan ก็ มีอยู่ประมาณเกือบ50คนบางครั้งก็ออกไปลบออกจากเตะออกจากแคนมั่งนะครับ แล้วแต่ครับผม ไหนแพน ฮะ นี่อันนี้ชื่อของผมนะครับ นี่ครับ นี่คือ NIGHT TRAIN TH นะ อันนี้ผมเนี่ยแหละคือคนเดียวกันนะครับ ผู้เล่นคือคนเดียวกันก็คือผมเองนะครับ อันนี้แพนแปลว่าเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นกากๆอยู่นะครับ ใครที่ไปติดตามช่อง NIGHT TRAIN TH ก็ไปกดติดตามด้วยนะครับ ตอน <laughs> ผมยังไม่ได้ลงคลิปของช่อง NIGHT TRAIN TH ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาลงที่หลังแล้วกันเนาะ ส่วนโหมดก็ นี่ฮะ ใครอยากฟาร์มกุญแจก็มาฟาร์มเลยครับ นี่ครับ โฮปโซดิโวครับผม ส่วนนี้ อันนี้ก็ได้เหรียญเนาะ เนี่ย ก็ได้กุญแจนะครับ โหมดไหนก็เล่นไปครับ ก็ไม่ว่าฮะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ก็ นี่คลิปแรกของผมตอนที่ 1 นะครับ ก็ นานแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาโดยกันตลอดเลยนะครับ <laughs> เป็นหัวอาวุธเนี้ยอ่ะโอเค ถ้ามันได้อัปเดตอีกทีนึงเดี๋ยวผมค่อยจะว่าอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ วันนี้ใน TDS ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ